D JECTPRo กันอีกแล้วตอนนี้ผมเจอ Easter egg เห็นตรงนั้นไหมครับ
ตามึงช้ำเลือดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย ฉันเลยฉันคือพระเจ้ามีแสงออร่าจากตัวฉันสิ
นี่น่ะเห็นไหม มันคือ Easter egg
แสงออร่าโอ้โอ้โอ้
ผมเข้า มาได้
มันบ้าแล้วมันฆ่าคน
เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายแป๊บให้คนดูนั้นรู้ว่าผมเข้ามาได้ไง
เอาล่ะแล้วจะหาวิธีช่วยแกที่ดีที่สุดนี่ชักบีดี้ชักบีดี้พวกชักบีดี้มอร์ฟีนฉันเอามอร์ฟีนมาให้แกพวก
เร็ว ระเบิด ระเบิด ระเบิดตรงนี้แหละตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่เอออย่างนั้นแหละ
จิ้มเข้าไปจิ้มมัน เป็นไง โอ้ย ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะลองเรียกมันมาดูดิอึ๊บไอ้ว่าไงพวก
มันตาย เดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนกัน
ว่าไง หาเรื่องได้ไหม
ก่อนแรกให้เรามาโอ๊ย
ไอ้มันจะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
นี่
ไปไหนจะไปไหนโอ้อย่ามาขวางฉันเลยเตะแม่งเลยดินี่ฮ่ายิงอย่างนั้นเหรอฉันอุตส่าห์คุยกับแกแล้วเว้ยแป๊บนึงนะกูลุกช้าหน่อยนะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนะ
ก่อนแรกให้เรามาตรง นี้นะ เอะ มันยากอะ ผมไปได้ไม่รู้นานมาก
ดูดิกูลุกละ กูลุกและ แม่งมึงลุกโคตรช้าเลยอ่ะนี่แน่เตะไปดิ
ตอนนี้ผมกำลังหาย
เตะหน้าฉันทำไมเนี่ยเตะหน้าแกโอ้โหนี่เอาละนี่กูเป็นมวยแล้วเว้ยมาดิมาเลยมึงเป็นมวยใช่ไหมส่วนกูเป็นนี่เอาละมีดจ้วงแม่งเลยโอ้โหมีดจ้วง
นี่นะ มันยาก
หลัง
ทุกคนมันยาก
จ้วงไปจ้วงจ้วงจ้วง
ตอนนี้มันก็อาจจะยากหน่อยนะครับทุกคน
จ้วงแล้วนายคิดว่ามันตายยัง ผมว่ามันตายแล้วแหละนะครับมาโอเคเอาล่ะจบไปทีโอ้โอ้โอ้กูยังไม่ตายกูไม่สนใจแกอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันไม่ฉันขอร้องล่ะฉันขอร้อง
ดูมัน ตอนนี้ผมกำลัง เดินอยู่นะ
ขอโทษทีนะพวกฉันต้องเก็บแกนะโอ้แกมีปืนตอนไหนวะเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย
โอ้โหเม็ดกระสุนแม่งเข้าหน้ากูเลย
แถวๆนี้นะ
เอาล่ะฉันว่าแกยังไม่ตายกูตายแล้ว
ที่ผมยังไม่เคยเห็น ตรงนี้ผมยังไม่เคยพูดเลยอะทุกคน
ยิง ยิงยิงจากนั้นทิ้งมันลงน้ำ
นี่ตรงนี้นะครับผมมาได้จากตรงนี้
ทิ้งยังไงวะ ทิ้งมันลงน้ำ
แต่ว่าผมใช้วิธีนี้เนี่ย
ลงไป เรียบร้อยนะครับทำลายหลักฐาน
เราจะต้องพยายาม เข้าไปให้ได้
โชคดีนะพวกนะ <laughs> พบกันโลกหน้า โอ้
ตรงนี้มันก็จะมี Easter egg อยู่ตรงนู้น
อะไรวะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้
แถวๆนั้น
เราได้เหตุแจ้งว่ามีคนฆาตกรรมกันที่สะพาน
แต่ว่ามันหายอ่ะ อ้าว
แม่น้ำเจ้าพระยา
ขอบคุณนะเพื่อน
นายพอจะเห็นอะไรไหม
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
ผมเปล่าผมไม่เห็นครับแต่ฉันรู้สึกว่า คนที่แจ้งเนี่ยบอกตะกี้พวกเราก็อยู่แถวนี้พอดีเพราะฉะนั้นคนร้ายน่าจะหนีออกไปไม่ไกลเอาล่ะพวกเราเดินตรวจ
ตอนนี้ครับทุกคน
อันดับแรกกูขับรถหนีแม่ง
ผมกำลัง
ขับรถหนีแม่งเลยกูไปละโอ้ไปละโอ้พวกเราตรวจค้นเร็วไปละกูไปละ
หาอยู่นะครับ
<laughs> ไอ้ตำรวจโง่ไอ้ตำรวจโง่อะกูโง่กว่าตำรวจอีกเอาล่ะต่อมาสถานการณ์นั้นได้เปลี่ยนไปหลังจากผ่านไป1 ปี
ทุกคนตอนนี้ผมขอไปดูก่อน
ตัวผมนั้น ก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ผมได้
นี่ โดนยิงครับ
รับข่าวจากฐานมาว่าจุดนี้นะครับนะเป็นจุดที่
แต่ว่าผมยังไม่ตายทุกคนผมยังไม่ตาย ยังรอดจำไว้นะครับปืนผมมีไฟเขียว
มีโจรนะครับนะตอนนี้เรากำลังตรวจค้นอยู่เฮ้ยเห็นอะไรไหมพวก
ซึ่งไม่รู้
โอ้
นะตาบอด
มึงผลักกูทำไมเนี่ยกูไม่ได้ผลักกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยมึงเดินชนประตูโอ้ทำไมตำรวจแม่งโง่อย่างนี้ทุกคนวะเนี่ยโอ้ไอ้บ้าโอ้ยชอบแกล้งฉันกูไปดีกว่าเอาละนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับก็จะมีโจรมากมายนะครับนะดูมัน มันมีอาวุธโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยหยุดก่อนเอาโอ้โหมันตีกูไม่หยุดเลยไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจมึงอยู่ไหนมึงไม่มาช่วยกูวะไอ้ตำรวจไอ้คู่หูไอ้คู่หู
มันยากทุกคนมันยาก
ช่วยด้วยโจรตีอ่ะเฮ้ยกูโดนโจรลุมตี
เขาไม่รู้ว่ามันจะเข้ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมหาวิธีก่อน
ไอ้ตำรวจไอ้ บ้าไอ้ คู่หูไม่ช่วยกูเลย
Easter egg มันอยู่ในเนี้ยทุกคน
มาเอาล่ะตอนนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้โจรกำลังหนีออกมาจาก
ผมกำลัง
โกดังตรงนั้นนะครับนะโอ้แกตายตายอย่างนั้นเหรอนี่นี่นี่ล่วงไปดิอย่าลุกมานะเว้ยอย่าลุกบอกไว้เลยอย่าลุกนี่นี่โอเคเอาละไปล่าที่เหลือต่อไอ้โจรที่เหลือมันอยู่ไหนนั่นไงทีมเรา
ไปให้ได้ ไม่ได้ อะ เล่นเกมต่อแล้วกันทุกคน
กำลังล่าโจรอยู่เอาละเอาละไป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 ดูสิตอนนี้มันยิงมาแล้ว นี่นี่เรียบร้อยไอ้โจรบ้าพวกนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะนี่หว่าแล้วถ้าสมมติมันมีเยอะๆจะเป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะดูดีนะครับกองทัพโจรดูตำรวจ2คนแม่ง3คนจะเอาไหวหรือเปล่านะครับดูดิดูดิโอ้โหแก๊งโจรแม่งหลุดออกมานะครับนะเอาละมาอันนี้อะไรวะโอ้เดี๋ยวอย่าวิ่งมาออกไปก่อนออกไปคู่โอ้โดนยิงว่ะโดนยิงว่ะ
คันครับ หายคันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกัน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้โจรบ้าเอาละ
อัปเกรด M16 เดี๋ยว
มาใกล้ๆโอ้ยิงกูทีเดียวอ้าว่
นี่แน โดน
กูตายเลย โอ้โหดูมันร้องมันร้องอย่างกระโดนไฟไหม้แต่มึงไม่ได้โดนอะไรไม่ใช่เหรอเอาท่านผู้ชมต่อมาไม่ได้การแล้วต่อมาเราต้องส่งหน่วยฟอสไปนะครับนะซึ่งก็ไอ้นี่โอ้โห
ตอนนี้ผมกำลัง อะ
เจ็บเลย
คิดว่าเนียนเหรอ
กูเจ็บอยู่ตรงนี้
คิดว่าเนียนนักใช่ไหม
เอา
โดนยิงหน่อยเป็นไงรู้เรื่อง
ตำรวจก็ต้องหนีตรงเอาล่ะไปพวกเราหน่วยฟอสไปกองกำลังนี้เป็นกองกำลังที่ถูกฝึกมาอย่างดีโอเคมันมีโจรอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมกำลังตรงนี้ไว้ให้ดีนะเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้ามาเอาล่ะไปพวกเราแก๊งฟอส
เนี่ย ผมตาย รู้ไหมผมเป็นคนยิงแม่นรู้ไหมครับทุกคน ใครเจอผมตายนะผมชื่อว่าเพ
อ้าวไม่ไปล่ะ ฉันว่าเราช่วยไอ้หมอนี่ก่อนดีไหมฮะไอ้ทอย
ชรนะ เพชรแล้วก็มีเลข
ว่ายังไงเล่ามันเอาออกไม่ได้เลยเนี่ยดูมันดิโอ้ฉันสงสารมันนะไอ้ทอยฉันสงสารก็ได้ก็ได้ว่าโอเคเอาออกเอาออกไป
นี่โดนยิง ตาย ผมเก่ง ใช้มือโปรอะ มันจะเล่นเก่งจะคล่องอะ
มึงไปสู้เลยดิโอ้
คันแน่
มึงส่งคอกูให้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย
จึ๊บ
เอาล่ะท่านผู้ชมงั้นผมลุยเองก็ได้นี่มีปืนไฟแล้วไฟเผามันเลยนี่เผาตัวเองด้วยควายเอ้ยโง่ที่ไหน
จึ๊บ จึ๊บ นี่ผมกำลังจะส่งให้ได้
อยากจะสู
ไม่ได้
เห็นเติมแต่ไม่เติมน้ำมัน
งั้นเราจะมาเล่นเกม
ก็ดูสกปรก
สรุปไม่ได้นะทุกคน
เกินอยู่เนี่ย
ก็จบไปแบบ Easter egg นี้ก่อน ตรงนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะจะลองหาวิธี Easter egg ต่อไปคือนี่ นี่ทุกคนมันจะไม่มีใครยิงเราได้ถ้าเกิดเราอยู่เนี่ยนะครับทุกคนมันจะไม่มีใครเคยยิงเราได้
บางจากไบโอดีเซลเอสแรงประหยัด
ว่าเรายิงเขาได้นะ แต่ว่าเรายิงตรงรั้วไม่ได้เลยยิงตรงรั้วจะเป็นแบบนี้
เอาล่ะฉันเจออาวุธใหม่นะครับที่มันเจ๋งกว่านี้ที่จะสามารถจัดการมันได้
อ้าวยิงได้ไงคุณอุ้มมาเอง
นี่มัน sniper ด้วยมึงรู้เรื่องเอาล่ะขอส่องจากระยะทางไกลก่อนนะฮะดูแล้วตอนนี้เป้าหมายกำลังมีตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหาทางเรายิงเข้าไปดิ
เดี๋ยวเราจะเป็น sniper มั่งนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ snipe อ่ะ มันก็ใช้ไม่ได้ ตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคน ก็เป็น snipe เท่านั้น
เป็นไง มึงเก็บปืนเราไป นี่ว่าเฮ้ยฟอสมึงจะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอวะตอนนี้มันโจรเต็มเกาะแล้วนะเว้ย
ตอนนี้นี่ได้ละ
พวกเราพิทักษ์ฝั่งนี้ไม่ต้องไปสนใจอีกฝั่งหนึ่งเรารับคำสั่งมาแบบนี้งั้นผมจะยิงมันจากระยะทางไกลนะครับนะ
ตอนนี้ผม กำลัง เอาอันนั้นไปฝาก ก่อน
เพราะว่าพวกมันยิงแม่นมาก
นี่ฝากแล้วนะผมฝากแล้ว
เดินไปเดินไปโอ้โหมันจะแม่นนะ
ฝากก็แค่ไปยืนนะครับพอเราเก็บอันนี้ได้เราก็แค่ไปยืนนะครับทุกคน
ดูพวกมันสิ ดูพวกมัน พวกเราไปดาดฟ้าดีกว่าเอาละครับ
เร็วๆยิงลุยแมนตีดาบัว
เรียบร้อย
เร็วลูกศิษย์เทพเจ้าตาก
ช่วยด้วย ปืน sniper ของจริง
เร็วตำรวจทั้งหลายพวกนั้นมันเป็นโจรแต่ว่ามันแต่งตัว
เป็นไงบ้าง
จริงนะมันก็เป็นเราก็เป็นโจร
ตอนนี้เฮ้ย มีคนยิงเรามีคนยิงเราแต่มันยิงกูว่ายิงแม่นเลยนะแต่มันปืนสั้นด้วยซ้ำนะ
แต่ว่ามันโกรธกันเฉยๆไม่ได้มันจะแต่งตัว
ไปยิงยังไงไอ้หมอนี่ยิงนะครับเดินเก๊กเลย เอาไอ้นี่ก่อนนะครับมา
แบบ ผมต้องรีบเอาไปฝาก
นี่ 5 ดอก แค่5 ดอก
วิ่งฝาก
พวกมันกำลังจะยึดเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ออกมาจากที่นี่หรือเปล่า
ทุกคนผมรอดเร็วผมรอดผมรอด
เอาละตอนนี้มีคนนึงนะครับนี่วิ่งไปบอกข่าวก่อน
ผมรอดตอนนี้ผมไม่มีแม็ก เก็บ ไม่เอาแม็กให้ด้วยโอ้ชีวิต
นี่โอเคเสร็จแล้วนั่นคือภารกิจของเราเอาล่ะตอนนี้จังหวะนี้เราต้องเรียกหน่วยฟอสแล้วหน่วยฟอสมาช่วยเร็วหน่วยฟอสหน่วยฟอสเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไปเร็วนี่คือคำสั่งมายึดเกาะนี้ให้ได้
ผมต้องใช้ลูกซองแล้ว ทุกคนเพราะว่าผมเก่งเกินไปจนแม็กหมด อ่ะ โอ้ยมันยิงไม่โดนเลยอ่ะนี่ไงโดนยิงอ่ะโดนยิงอ่ะบัว
นี่ เอาละพวกเรา ยึดพื้นที่นี้คืน
อยากเอาเรื่องอ่ะ
พวกโจรเอาแล้วเอาแล้วไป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 
ทุกคน เอาไปฝากผมรอด
ระวังด้วยพวกมันอาจจะซ่อนอยู่ในตึกระวังด้วยตอนนี้เรากำลังเคลียร์หลายจุดแต่จะเคลียร์หมดแล้วยกเว้นไอ้นี่มันกำลังหนี
ดูช่อง ตอนนี้ผมกำลัง เดินวนมาตรงนี้
เฮ้ยผมจะการจับกุมนะเว้ยนิ่งๆนั่งลงเร็วเข้าเร็วเข้านี่คือการจับกุมเดี๋ยวนิ่งๆเร็วเข้าไอ้
แต่ ผมตาย
ไม่นั่ง
ลูกซองกาก
ยิงเดี๋ยวนี้แหละ
มันไม่ได้กากนะผมพูดผิดมันไม่ได้กากมากครับ
กลัวกลัวอย่างนั้นเหรอแกอยากไปสวรรค์ไหมไม่ฉันไม่อยากไปไม่ฟังหรือ่ไงเฮ้ยจะเดินหนีไปไหนเนี่ยฮะฟังก่อนดิวะ
นี อาจใช้ลูกซองลูกซองเจ๋งนักหรอไม่เจ๋งเลย
จะทำยังไงฉันกลัวอยู่นิ่งๆ
ยิงทีตายเลยไหมพวก
บอกให้อยู่นิ่งๆมึงก็อยู่นิ่งๆวะมึงก็อยู่นิ่งๆปล่อยแม่งปล่อย
ของฉันอะ โอ้
โอ้
ผมโหดเกินไปแล้วนะครับทุกคนผมโหดไหม
เอาล่ะอยากขึ้นสวรรค์ไหม
ถ้าเกิดเจอผมชื่อว่าเพชรนะ
อยากแล้วเอาล่ะ เดี๋ยวกูจะแจกพวกมันไปเลยนี่
แอดผมนะครับถึงจะได้ไม่เข้านะ
ไปเลย ไป หาพระเจ้ามึงซะนี่ไปมึงไปเลย
แล้วแถมยังบอกผมด้วยว่าผม ว่า
ขนาดนี้
ติดตามผมนะใครที่ไม่ติดตามก็พิมพ์มาได้นะว่าเคยดูช่องแบบนี้คนที่
ไปหาพระเจ้าเอาล่ะฉันจะปล่อยแกไปนะตอนนี้มีโจรคนหนึ่งนะครับกำลังห้อยตรง
รู้ว่าผมชื่อว่าอะไรผมชื่อว่าเพชรนะครับทุกคนผมชื่อว่าเพชรในเกม roblox
ลอยอยู่ทาง
นี่คือเกม roblox นะครับทุกคน
เป็นตัวของตัวเราซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรจะใช้ได้ แต่ผมจะไปช่วย RPG
โอ๊ย ทุกคนผมตาย
เรายิงเฮลิคอปเตอร์
แบบผมขอเปลี่ยนที่นั่งของเกมของผมก่อน
ยิง
ดูดิ
ปิ้วโอ้เรียบร้อยล่วงแล้ว
มาดูกันว่าผมนั้นจะฆ่าได้กี่คน การฆ่าครั้งสุดท้าย
เอาละครับต่อมาเป็นนักโทษนะครับนะคุณจำนักโทษได้อยู่ใช่ไหมนักโทษ นี้นะครับโอ้ตั้งแต่เรียกฉันมาอย่างนั้นเหรอแกไม่รู้จักฉันใช่ไหมว่าฉันคือนักโทษที่โหดที่สุดในโหด
การฆ่าครั้งสุดท้ายนะครับดูดิ แล้วค่ะผม
ตอนนี้เลย โอ้เอาละมึงเอากูขึ้นมาอะไรตรงนี้อีแก่เอ้ยข้านักโทษไม่รู้เพราะฉัน
ฆ่าได้ 17คนลูกน้องของพวกมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
จะพาแกเชื่อมกับนี่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเที่ยวโอ้อะไรวะเนี่ยอย่าต่อยฉันเอานี้นะเว้ยกูไม่ต่อยเพราะว่ากูจะพามึงแว้นลงตรง
อ่ะ เลเวล2โคตรโหด ใช่ไหมครับทุกคนเห็นไหม
นี้ น่าจะสนุกน่าดูเลยว่ะมาหนึ่งสอง
มาแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังพ่นไม่ได้เพราะว่ากินหมากฝรั่ง
โอ้ ยบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมือมากโลกเก็บเอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะลองยัดคนใส่เข้าไปใน
เดี๋ยวมันติดคอ
รถตู้ในนี้ดูนะครับจะเป็นยังไงซึ่งก็เอาไอ้พวกโจรใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ้าวเฮ้ยมันติดอย่างเงี้ยเนี่ยเอาละมาจังหวะนี้แหละพร้อมซิ่งนะครับนะเอาละ
อะ
จังหวะนี้ดูที่เป็นยังไงนะครับนะปล่อยรถมันไหลไปด้วยโอ้ไม่ไอ้ปล่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถไม่ไหลว่ะอีกนิดนึงเอาละสตาร์ทรถโอ้ไม่มันจะพาเราไปแล้วอ้าวติดรถติดว่ะรถมันหนักเกินนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะเหยียบให้อีกนิดนึงไหลยังโอ้ไม่ไอ้ปล่อยเอาจริงเหรอวะเนี่ยไปเลยพวกโอ้
มันอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยด้วย เอาละครับต่อมาท่านผู้ชมผมจะลองเอาคนนะครับนะ
มันอยู่ไหนของมันน่ะใช่ไหมครับทุกคนมันอยู่ไหน
คนที่เป็นคนดีนะครับนะเยอะๆเลยผมจะลองให้ซอมบี้ตัวเดียวดูซิมันจะแพร่เชื้อได้หรือเปล่านะครับดูดิเอาล่ะซอมบี้ตัวเดียวนะครับลงไปเลยพื้นที่นี้
หาไม่เจออ่ะ โอ้นี้ก็ดีนะ โอ้ยมาแล้วคนมาแล้วโอ้โห
โอ้โหมันกัดแขนผม
เสียดายอ่ะมันตาย
เป็นบ้าอะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้มันไม่ใช่คนโอ้โหพวกเรารีบปล่อยมันอ้าวมันกัดแขนฉันมันแขนของฉันแขนของฉันนะครับนะเอาล่ะตรงนี้ทุกคนกำลังรุมต่อยซอมบี้นะครับนะโอ้พวกเราจัดการเร็วไอ้นี่มันกัดตีนอ่ะ
ดูกัน ว่าฆ่าผม นั้นผม เอ๊ะ โอเคผมพูดได้แล้ว ทำหมากฝรั่งตก ได้ต่อเดี๋ยวแม่ผมก็ด่าแน่นอน
มันกัดญาติ มันกัดแขนญาติฉันขาดเลยเอาแล้วญาติมึงแขนที่ขาดเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่ได้มีใครเป็นเชื้อซอมบี้เลยนะครับนะก็แค่มันรุมต่อยซอมบี้กันอยู่ตอนนี้อ้าวซอมบี้บอกโอ้กูโดน
นี่ครับทุกคนผมกำลังมา
ซอมบี้ลุมโดนลุมใจเกเรนะครับนะก็คือตอนนี้นะครับถ้าฟังดีๆนะครับนะจะมีแต่เสียงร้องของไม่ใช่คนนะ
ดูกันนะครับว่าพวกมันจะอยู่ตรงนู้น ไอ
ของซอมบี้นะครับนะที่ร้องนะครับโดนลุมตืบอยู่
้คนที่ฆ่าไปนี่ฆ่าไปดอ
เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะลองติดคนไว้กับรถตู้นี้จะเป็นยังไงนะฮะผมจะติดไว้นะครับนะใส่นี่ติดไว้กับนี่
ฆ่าไปดอเราต้องเก็บอันสีแดงเท่านั้นนะ เก็บไปดิ แย่งเพื่อนเป็นไงล่ะ <laughs> โคตรโกงเลย
โอ้
แย่งเพื่อนเนี่ยเอาเป็นคนโกงมากแย่งเพื่อน
เรียบร้อยติดไว้ ติดไว้เอาทุกตัวติดไว้ให้หมดนะครับนะลองประมาณ5คนดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะขับไปโอ้
มาดีดีดีอะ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 
ขับไม่ได้ว่ะรถแทรกเตอร์ขับไม่ได้นะครับคน10คนไม่ใช่คน5คนตอนนี้มันมีเทอร์โบป่ะวะเทอร์โบเอาไว้แบบว่าพุ่งอ่ะมีไหมถ้ามีดีมากเลยแล้วเนี่ยนะครับมีไหมอันนี้ใช่เทอร์โบหรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ๋อหมวกใส่หมวกแทนพวกนี้นะครับนะดูดิกลายเป็น Power Ranger ไปแล้วนะครับโอเคลองดิขอดึงเลยนะพวกดึงออกมา
ตอนนี้ นี่ ได้แล้ว แป๊บ เหนื่อย คัน ตอนนี้ครับผมกำลัง ขอไปฝ่าอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอฆ่าอันนี้ก่อนถ้าเกิดฆ่าเสร็จคลิปก็จะจบ
โอ้ดึงบ้าอะไรเนี่ยเอาอย่างอื่นออกแทนนะครับนะหัวแม่งไม่ออกอ่ะงั้นใส่แว่นให้หมอนี่แล้วกัน
แล้วผมก็จะเล่นต่อนะเดี๋ยวคลิป ลงนะ
ฉันอยากใส่แว่นขอใส่หน่อยสิ
เดี๋ยวลง
โอ้โห
รอก่อน
ใส่แว่นแล้วแม่งดูหล่อขึ้นเยอะเลยว่ะเดี๋ยวก่อนขอเข้าเรื่องก่อนนะครับ
คลิปนี้เดี๋ยวลงเดี๋ยวทุกคนรอนะ ไม่โดนยิงนะโดนยิงนะ
มันต้องมีอะไรที่เป็นแบบเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะยาวิเศษเหรอพลาสมาเหรอคืออะไรว
เฮ้ย
กินไปดูดิไอ้หมอนี่กินเข้าไป
โอ๊ย ใช่
กิน
มาดิอ้าว
กินยังไงวะ
ตาย
หรือว่าผมต้องกินวะ
ทุกคน
ทำไงอะ
โอเค
กินเข้าไปว้าว
ตอนนี้ยังไม่จบเพราะว่าเรายังฆ่าไม่ได้อันนี้มันแค่เป็นเพื่อน
เอาละขณะนี้ครับก็จบไปที่ก่อนนะครับในการเล่นเกม Roblox นะครับนะซึ่งก็เป็นเกมที่คล้ายๆ
เราฆ่าจริง โอ๊ยทำไมกราฟิกเป็นแบบนี้มันแหลกอะทุกคนมันแหลก
เกมคีย์บอร์ดนั่นแหละแต่เป็นเวอร์ชั่นตัวเหลี่ยมโอเคเอาละจะขับรถชนไอ้พวกนี้ให้หมดเลย
วันนี้ด้วยโดนยิงนะครับ
เอาละ
มันจะต้องโดนยิงกับจากผมนะครับ
วิ่งไปแล้วเว้ยไป
เอ๊ะ ยังไม่จบ
โอ้ย
คลิปนี้
โอ้ยเราโดนชนขี้แตกเลย
แม่ผมพากคลิปนะ
อ่ะโอเคก็น่าจะจบไปเลยที่เหลือ
ตอนนี้นะครับทุกคนผม
แล้วทำไมไม่ปิด
เอาของขวัญ
ข
ทีวี
มาฝากมีใครอยากเปิดไหมของขวัญชิ้นนี้คืออะไรกูเปิดเองก็ได้ของขวัญนี้คืออะไร
อ นี่ ขอฆ่าอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน
คืออะไรโอ้ยขอบคุณก่อนขอบคุณนะฉันรู้แล้วว่านายเป็นคนดีอ่ะดูซิว่ามันยังเรียกว่ากูเป็นคนดีอยู่กูเนาะนี่ฮะไอ้สีเขียวนี่ให้มันเลย
โอเคสำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้แบบบาย ต้องรีบ